ไปไหนกันลูก โรงงานอะไรผลิตเลยผลิตนม
รับซื้อน้ำนมจากสหกรณ์ต่างๆ ครับมาที่โรงงานของเราครับ นักท่องเที่ยวได้ยินชัดไหมครับ อันนี้เสียงเบาหรือดังเกินไปไหมครับ
อันนี้ยังไม่ดัง
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฆ่าเชื้อ UHT ครับ นมก็จะถูกส่งผ่านมาตามท่อครับ เขาก็จะทำการส่งนมมาไว้ที่ตัวแทง A1 นะครับ ตัวแทง A1 นะครับเขาก็จะมีหน้าที่ในการส่งนมไปที่ตัวเครื่อง A2 ครับ เครื่อง A วิ่งผ่านท่อชั้นนอก และนมวิ่งผ่านท่อชั้นในครับ ก็จะวิ่งสวนกันในเวลา 3-4 เป็นศูนย์และนมลงกล่องครับ ตัวเครื่อง A4 นะครับเขาก็การทำงานของเขานะครับ ตัวในเครื่องครับเขาก็จะทำการขั้นตอนแรกนะครับที่เขาจะทำงานก็คือ
น่าจะเห็น
ต้องวันธรรมดา
กระบวนการการติดหลอดนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวเครื่อง A6 ครับที่มีหลอดครับ แล้วเขาก็จะทำการติดหลอดครับ ส่วนอุโมงค์อีกอันหนึงนะครับเขา รีดได้เลยนะครับ
อ่ะเข้าไปลูกอ่ะ ป้าเขาอยู่ด้วย เอื้อมมือมัน เห็นไหมเห็นไหม อ่า
บีบเองลูกบีบเอง
ออกแล้วเห็นไหม ว้าย ดูดิดู ไม่ต้องกลัวลูก อ่ะพอแล้วเหรอ
พี่ยายตามเก็บมือ
อุ้ยเดี๋ยวดิด
ประโยชน์ กินข้าว
ยังไม่ได้
ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้ง
ไหนมา ฮัลโหล
NV มาจากอะไร
มีชิปด้วยนะ
ส่วน
แม่ดูตัวนั้น
อ่า
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าผสมโดยตรงก็จะทำให้แม่โคได้รับบาดเจ็บครับ
คอกลูกโค
จุดที่เราจะป้อนนะครับก็จะเป็นอนุบาลครอบครัวฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปป้อนได้นะครับ
เบบี
เพราะว่าจะมีพี่เกษตรกรมาป้อนเองครับ เพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่แล้ว ถ้าเขาได้รับน้ำนมมากเกิน
อุ้ยอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
อนุบาลครอบครัว
อนุบาล ระวังหกลูกเพราะว่าหลอดเขาใหญ่
ต้องเปลี่ยนตัวไหมอ่ะดึงอย่าดึง
ต้องเทลูกเทสูงสูงเออ ย่อยอะย่อยอะย่อย
เขาอิ่มไหมไม่รู้
เฮ้ย
ทำไมระวังหกหมดแล้วลูก หนูไม่ต้องยกขึ้นสูงมากลูก
กินไหม
Go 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 go
หันหน้าค่ะแม่ แต่ละแต่ละ
go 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 ใจเย็นใจเย็นอย่าดึงอย่าดึงโอ้ยนมหกเลย
เพราะว่า
โอ้
อากาศเข้าไปแล้วจะท้องอืด
โอเคพอแล้ว
อ่ะมีอีกหน่อยให้เขากิน ดึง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  ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ รู้สึกรีดนมวัว บอกสิ
ก็ดี
ดี